สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
น้องจูนจะทำอะไรลูก
มาจะนอน
จะนอนแล้วนะ ดึกแล้วหรือยัง
อีกแล้ว
ดึกแล้ว จะนอนแล้วนะ บอกดิ จะนอนแล้วนะ
นอนแล้วเลย
พี่จูเนียร์จะนอนแล้วยัง
ส่วนการประกาศปิดด่านชายแดนเนี่ยนะคะก็
ตอนนี้กี่ทุ่มแล้ว
ทำให้บขส.ที่เดินรถระหว่างประเทศเดินรถไม่ได้
ตอนนี้ 4 ทุ่มแล้ว
ไม่มีสถานีปลายทาง
น้องจูนกินนมหรือยัง
รถโดยสาร
นมหมดแล้ว
กินนมหมดแล้วกินน้ำหรือยัง
ไม่สามารถข้ามแดนได้ทัน ช่วงเย็นวันนี้ค่ะ
น้ำหมดแล้ว
ทางผู้แทน
ไหว้พระหรือยัง
ของแต่ละพื้นที่ทั้งในกรุงเทพทั้งบขส.
ไปไป
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ก็มาหารือร่วมกัน ว่าอยากให้บขส. ระบายคนได้ไหม ระบายคนให้เร็วที่สุดเพราะไม่อยากให้คนมารวมตัวกันเยอะๆแบบนี้ค่ะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ก็ จะมีการนำรถร่วมบริการมาช่วยระบายคนนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตอนนี้ทางสมาคม รถโดยสารขนส่งทั่วไทยของผู้ประกอบการเอกชน
ตอนนี้เป็นเวลา
ก็บอกกับสื่อมวลชนว่าโอ้โหเขาก็ไม่สามารถเอารถมาช่วยรับผู้โดยสารจากสถานีได้อะ
3 ทุ่ม น้องจูนจะนอนแล้วนะ
เดี๋ยวว่าแต่
เพราะว่าตอนนี้ผู้โดยสารมารวมตัวกันเยอะ
สวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้า
ระวังโควิด -19
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นอนก่อนนะ บ๊ายบาย
ก็กลัวเสี่ยง
บ๊ายบายก่อน
ล่าสุดนายจิรุตวิสารจิตอธิบดีกรมการ
บ๊ายบาย
บาย
ขนส่งทางบก